คนที่เขาไม่เป็นเหมือนคุณ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดี คนที่เขาคิดไม่เหมือนคุณ ไม่ได้แปลว่าเขาโง่ และคนที่เขาไม่ทำอย่างคุณก็ไม่ได้แปลว่าเขาผิด คนที่เขาไม่ได้เดินตามคุณไม่ได้แปลว่าเขาหลงทาง คนที่เขาไม่ฟังคุณ ไม่ได้แปลว่าเขาดื้อรั้น และคนที่เขาไม่มีเท่าคุณก็ไม่ได้แปลว่าเขาด้อยกว่า ทุกคนมีความคิด ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง อย่าไปเอาบรรทัดฐานของคุณไปตัดสินใคร สิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นจริงๆ ชีวิตมันไม่เหมือนกัน ชีวิตใครชีวิตมัน ชีวิตคิดแทนกันไม่ได้ อย่าไปคิดว่า ทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้น ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ แม้คุณจะหวังดีก็เถอะ บางทีความหวังดีของคุณอาจทำร้ายคนอื่นเพียงเพราะคุณขาดความเข้าใจในเรื่องของชีวิต อย่าให้ความหวังดีของคุณกลายเป็นความอึดอัดของคนอื่น อย่าให้ความหวังดีของคุณกลายเป็นการเข้าไปก้าวก่ายชีวิตของคนอื่น เพราะบางทีเขาอาจไม่ได้ต้องการความหวังดีของคุณ และคุณก็ไม่มีทางรู้ว่า เขาได้ผ่านอะไรมาบ้าง อย่าให้ความสำเร็จของคุณทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไปด้อยค่าคนอื่นแบบไม่รู้ตัว คนที่ผ่านโลกมาเยอะ เก่ง ฉลาด แต่ไม่เคยฟังใคร จะกลายเป็นคนหลงตัวเองในที่สุด